มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวเห็นตูบเหม่อมองทะเล เบื้องหลังซึ้ง เฝ้ารอเจ้าของชาวประมง ผู้ล่วงลับกลับมาหาค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ โจซี่ เมเจีย และก็ครอบครัวค่ะได้เดินทางไปยัง ปุนตาเนกราชายหาดเล็กๆนะคะ ใกล้บ้านของพวกเขาที่เปรู การเดินทางครั้งนี้ทำให้เธอเองได้พบกับเพื่อนใหม่ที่น่าสนใจ และมาพร้อมกับเรื่องราวเบื้องหลังชวนซึ้งค่ะ โจซี่เล่าว่าหลังจากเช็คอินนะคะ เธอและก็ครอบครัวได้พากันเดินไปตามชายหาด ระหว่างทางพวกเธอได้พบกับเจ้าตูบตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งนั่งอยู่ริมชายหาด สายตาของมันทอดมองไปยังท้องทะเลอันไกลโพ้นค่ะ เจ้าตูบดูไม่เหมือนถูกทิ้งเท่าไหร่นะคะ มีริบบิ้นสีเขียวผูกตรงคอ และขนค่อนข้างสะอาด ฉันอยากเข้าไปเล่นแล้วก็ลูบหัวเจ้าตูบเพื่อรอเจ้าของ แต่ว่าหลายนาทีผ่านไปก็ยังไม่เห็นใครค่ะ หลังจากนั้นรออยู่สักพักพวกเธอตัดสินใจรับเจ้าตูบไปเลี้ยง เมื่อเห็นชาวบ้านเดินผ่านมาพวกเธอจึงไม่รอช้า เข้าไปสอบถามเกี่ยวกับเจ้าตูบทันทีนะคะ โดยชาวบ้านเล่าว่าทุกคนในพื้นที่รู้จักแล้วก็รักเจ้าตูบตัวนี้มาก เจ้าของเดิมเป็นชาวประมง แต่ว่าได้เสียชีวิตไปเมื่อปีก่อน เจ้าตูบเองเดินทางมายังชายหาดเป็นประจำนะคะ เพื่อที่จะนั่งมองทะเลเป็นระยะเวลายาวนาน ราวกับว่ากำลังรอเจ้าของกลับมาค่ะ ชาวบ้านไม่กล้าทำอะไรมาก พวกเขาปล่อยให้เจ้าตูบทำเช่นนั้นต่อไป และคอยจัดหาอาหารที่อยู่ดูแลเรื่องสุขภาพให้เจ้าตูบค่ะ ทางด้านสัตวแพทย์ในพื้นที่กล่าวนะคะว่าเจ้าตูบมีชื่อว่าวากิโต้ ปัจจุบันมีคนใจดีคอยดูแลอยู่แล้ว ในอดีตมีคนมากมายพยายามพาเจ้าตูบกลับบ้านด้วย แต่ไม่เป็นผลค่ะ เพราะว่าเจ้าตูบผูกพันกับทะเล และเจ้าของที่จากไปมากกว่า ผู้คนที่นี่จึงคอยดูแลแล้วก็สนับสนุนเจ้าตูบในยามจำเป็น ดังนั้นครอบครัวของโจซี่จึงต้องบอกลาเจ้าตูบอย่างน่าเสียดายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ